สวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้พาท่านผู้ชม มาเลาะ เนาะ นี่นะ อยู่แถวถนนอันนี้แหละถนนโพสีนี่แหละ อุดรเด้ออุดรเด้อแต่เช้าๆมากินข้าวเช้า นี่สี่แยก กุดจับถนน คอนสารเนาะ สี่แยกที่ไปกุดจับเนาะ ทั้งหน้าพุ่นไกลๆอีกไกลสี่แยกแม่นนั่นตั้งอีซุนเนาะต่อไปละแม่น อันนั้นน่ะ เนาะธงสีเมืองงานเพิ่นเสร็จก็พอดีแล้วเพิ่นจบแล้วเนาะสิ้นสุดแล้ววายแล้ว นี่ถนนโพสีแล้วนี่นะ แม่นหรือบ่แม่นก็ เด้อขอโทษเด้อนี่สะท้อนแสงอันนี้ไปพุ่นละไปอันห้าแยกหกแยกที่ไปเพื่อ สกลนครพุ่นละนี่ ถนนตำรวจนี่ ตำรวจ อันนี้แหละ ชอบกินอาหาร เพิ่นก็มีหยังเด้ มาดามพาที พาที
จากร้านขายมิเตอร์ไฟบ่
โอ้ผม นี่ อาหารห้านนี่เพิ่นกินดีแท้ๆนี่นะ ชื่อว่ามาดามพาเทสาขา อ้าวสาขาสองสาขาหนึ่งสาขาสอง นี่ ที่สาขาสอง กิน นี่แหละ กิน ห้านน้อยๆแต่ว่าหากคนกินดีคือสิแซ่บค่ะเนาะ เจ้าก็มากินเทื่อทำอิฐนี่แหละ โอ้ยกี่ฝุ่นแตก นี่เอาสิพาเข้าไปเบิ่ง อาหารเนาะ เบิ่งอาหาร แซ่บๆอาหารแซ่บๆมีหยังแด่เจ๊
เฝอมีปาเต้มีข้าวจีปาเต้อาหารเวียงจันทน์
โอ้ คุณน่ะ อาหารเวียงจันทน์มีแต่แนวแซ่บๆคนเวียงจันทน์มาเฮ็ดวะนี่
อาหารเวียงจันทน์แซ่บๆคนเวียงจันทน์มาเฮ็ด
นานฟังเสียงก็ออกแล้วนะ
เสียงก็ฮู้แล้วแม่นบ่
<laughs> เห็นบ่เพิ่นเว้าในนั่นแหละคือว่า
สิไปเปิดสาขาอยู่ลาวเด้อจะไปแข่งเฝอเวียงจันทน์เด้อ
ให้เขาเองไป โอ้ยไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดแด่ข้อยสิเป็นขาประจำ มีเฝอมีข้าวจี่ปาเต้
สลัดหลวงพระบาง
แบบ สลัดหลวงพระบาง
สลัดฮอยอัน
บ่ข้าวสลัดร้อยอัน
อินโดไชน่าอินโดไชน่าฟู้ด
คุณบ่เราเว้าโอ้ยมีแต่แนวแซ่บเด้อผู้ใดมาสมพอละฮ้านมาได้เต็มเท่านั้น นี่มีกาแฟ ผลิตกาแฟ อาหารเพิ่นห้องอันนี้ห้องครัวเพิ่นนั่นสิเว้าเนาะ ห้องครัวเพิ่นอันนี้นะ ห้องครัวเพิ่น
เต้เนาะปาเต้ไม่ผัก
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
อันสลัดหลวงพระบาง
เฟอเด้อพอเด้อ
โอ้เฝอ
พอ ไปใส่มาใส่นี่ป้าบ่ได้เฟอ ที่ ใกล้ธนาคารกรุงอันน่ะ ใกล้ธนาคารอันน่ะอิหยังกสิกรไทยสาขา หยังบุนี่แหละก็สิอยู่ติดถนนโพธิ์ศรีนี่แหละ นี่เห็นบ่ผู้คนก็มากินหลายเด้ โต๊ะเต็มตลอดแน่นตลอดเด้ เต็มตลอดแน่นตลอด
เอาเดี๋ยวเอาไปดูก่อนเนาะแล้วจังสั่งเพิ่มเด้อ น้ำมันนั่นน้ำ
เดี๋ยวฮ้านเพิ่นคนนี่เต็มอยู่ โต๊ะนี่บ่มีว่างว่างโต๊ะเดียวนี่นี่เจ้าอะไรก็เต็มอีกเลยนะ
มีโยเกิร์ตมีโยเกิร์ตมีหมักนาวมีน้ำ
อืม ไปข้างๆกับร้านกาแฟ กาแฟ ร้านกาแฟ446เอียว โอ้46เอียวแม่นละ46เอียว หมากอันนั้นหั้นนะหมากเอียวหั้นนะหมากคอกลอกคอกแลกคอกแลกหั้นนะ ร้านแม่โตรวยเห็นนะข้าวเปียกนี่โอ้ยเบิ่งข้าวเปียกนี่ นี่ก็มีข้าวเปียก ข้าวเปียกเวียดนามอันนี้เด้อข้าวเปียกเวียดนามร้านแม่โต้แม่ต้นห้วย ร้านแม่ต้นห้วยนี่มากินก็ได้ข้าวเปียกผู้ใดอยากข้าวเปียกแล้วมากินนี้ ต้นรวยเนี่ยอันนี้ขายอาหาร ของซ้ำเนาะของแห้งต่างๆหนทางฮอมนี่อยากคดๆเลี้ยวๆหน่อยหนึ่ง เลี้ยวๆหน่อยหนึ่ง เฝอ ร้านเฝอเพิ่นมาขายเฝอโอ้ยข้าวเปียก เปียกมีข้าวเปียกเม็ดแล้วก็เปียกเส้น เปียกเม็ดแล้วก็เปียกเส้น กับบันกวนก็มีเด้อบันกวนเด้อ บันกวน กวน อย่าลืมมาเด้อผู้ใด มาอุดรละมาดามพาเทมันมีสองสาขาสาขาหนึ่งอยู่ใกล้กับ ยูดีแล้ว สาขานี้เพิ่นว่าแซ่บกว่าสาขาสองนี่ แซ่บกว่าสารอันนี้เราก็บ่ฮู้ดูว่า นะ บรรยากาศเนาะ บรรยากาศ คนก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกมากินดี บ่ได้ขาดสาย ฮ้านเราก็แบบ อันห้องแถวเราก็แบบเราแบบพื้นบ้าน เก่าแก่ที่สุดเลยนี่ ตะกี้แม่นคอฟฟี่ คอฟฟี่ปาร์ตี้ ฮ้านแบบเก่าแก่เรารักษาอนุรักษ์ อันเฮือนเก่าแก่ไว้ดีที่สุดเลยนี่นะ หาบ่ได้อีกละเฮือนไม้แบบนี้นะ เนี่ยข้างหน้าบ้านเราก็มีปลูกต้นจำปานี่นะ ต้นจำปาเราบ่ยอมทิ่มเด้ต้นจำปา จำปาก็จำปาแบบจำปาเวียงจันทน์เฮาได้บ้านเฮาอีก นั่นน่ะเพราะต้นจำปามันมีสองชนิด ชนิดอันนั้นชนิดใบแหลมกับชนิดใบปู้เนาะ ใบแหลมนี่แต่ว่าส่วนหลายแม่นปลูกอยู่แถว เนาะ แถวอยู่สปป.ลาวหั่นแหละหลวงพระบางเวียงจันทน์ อันนั้นปู้ๆหั่นแม่นว่า ทั้งฝั่งไทยเพิ่นปลูก เนาะอันใบปู้ๆหั่นมันจะมีหมากพร้อมเด้อ ความแตกต่างกันมันจะมีหมากอันใบปู้ๆคันใบแหลมๆมันจะบ่มีหมาก นี่ล่ะอันเฮา อันวิจัยว่าต้นจำปานี่มันมีสองชนิดหั่นน่ะ แล้วสีหั่นมันต่างอันนั้นเพิ่นสี เพิ่นมาผสมพันธุ์เอาให้มันได้สีแดงสีเขียวสีฟ้าสีหยังไป เอาได้ยุติคลิปไว้เท่านี้เนาะโชคดีโชคดีหมดทุกคน